อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า ปี หกแปด ครับ รอบนี้จะเป็นรอกจากค่ายอาชิโน่ ตัวแรกจะเป็นรอกหยดน้ำนะครับ รอกหยดน้ำ A สองศูนย์ศูนย์ หมุนขวา A สองศูนย์หนึ่ง หมุนซ้าย ตัวนี้ สี่บวกหนึ่ง บี บี รอบ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่ง นะ มาในโฉมใหม่ สองพันยี่สิบห้า ถือว่าสวยเลยนะครับ ในราคาที่ประหยัดไม่ถึง สี่ ใบแดง ตัวนี้จะมี สอง สี มีดำม่วง แล้วก็มีเป็นดำทอง ดำทองจะประมาณนี้นะครับ ส่วนรอก spinning จะมีเข้ามาหลายรุ่นนะครับ ตัวแรกเป็นตัวราคาประหยัดเลย รอก GS GS จะมีเข้ามาทั้งหมด สาม สีนะ มีสีทอง สีแดง แล้วก็สีฟ้า มีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึงเบอร์ หกพัน อ่า แขนหมุนนะครับ จะเป็นทรง robot นะ เป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้ knob จะเป็น knob แบบไม้ ส่วนรอก UD นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ GS แต่จะมีเข้ามาแค่ สอง สี มีสีทองกับสีแดง ตัวนี้ สี่บวกหนึ่ง บี บี จุดต่างกับ GS ตัวข้างหลังนะครับ จะมีแค่ตัว spool นะ แล้วก็มีลูกปืนกันตีกลับเพิ่มขึ้นมา กิ่งเสียงลั่นๆทั้งสองรุ่นนะครับ กิ่งเสียงถือว่าเพราะเลยทีเดียว แต่ UD จะมีแค่สองเบอร์นะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากนะครับ รอก bassman bassman ตัวนี้จะมีเข้ามาเบอร์ หนึ่งพัน ถึงเบอร์ หกพัน แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะมีเข้ามาแค่สองสีนะ มีเป็นสีเงินทองแล้วก็สีแดงวายนะครับ ส่วนสีดำแดงเนี่ยจะมีเหลือแค่บางเบอร์นะ จุดขายของตัวนี้ก็นี่เลย knob จะเป็น knob ทรงฝักบัวนะ แขนหมุนจะเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะทั้งชิ้น กิ่งเสียงก็ดังนะครับ ดังพอสมควรเลยทีเดียว ตัวนี้มีเบอร์ หนึ่งพัน ถึงเบอร์ หกพัน แต่ว่ารุ่นใหม่ๆจะมีแค่สองสีนี้นะ มีดำอ่า มีแดงวายกับมีเงินทอง ส่วนรอกตัวเล็กนะครับ เบอร์ ห้าร้อย Smart ศูนย์ห้า ตัวนี้มาในโฉมใหม่ จะมีสีเดิมมาตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้ที่เหลือปรับโฉมเปลี่ยน spool มาทั้งหมดนะ เป็นรอกเบอร์ ห้าร้อย เหมาะสำหรับงานพวกตกกุ้งตกปลากดนะครับ หรือตีเหยื่อปลอม สนใจสินค้าสามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ